สถาปนิกกับวิศวกรใช่ไหมครับร่วมงานกันยังไง อันดับแรกนะครับ เวลาเราออกแบบบ้านหนึ่งหลังเนี่ยในการออกแบบเนี่ยครับเขาก็จะมีสถาปนิกกับวิศวกรใช่ไหมจริงๆเนี่ยครับสถาปนิกเนี่ยก็เป็นเหมือนคนเริ่มต้นตั้งต้นไอเดียนะฮะอย่างเช่นเราไปเจอกับเจ้าของบ้าน ก็จะไปรับไอเดียมาก่อนว่าไอเดียของเจ้าของบ้านเนี่ยครับต้องการสร้างบ้านแบบไหน มีพื้นที่แบบไหนบ้าง ห้องนอนกี่ห้องห้องน้ำกี่ห้อง มีคนอยู่อาศัยกี่คนนะครับแล้วเราก็จะดูทิศทางบ้านของเราเนี่ยครับว่าบ้านของเราเนี่ย หน้ากว้างของที่ดินขนาดไหนนะครับลึกขนาดไหนมีบริบทข้างๆนะครับที่มันมีผลกระทบอะไรต่อการใช้ฟังก์ชันในบ้านเราหรือเปล่า เสร็จแล้วครับพอเรา เกลาทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับแล้วก็มาจัดเรียงพื้นที่องค์ประกอบบ้านนะครับแต่อย่าลืมครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยเวลาสถาปนิกออกแบบเนี่ยจะต้องคำนึงถึงงบประมาณก่อสร้างของเจ้าของบ้านฟังก์ชันใช้สอยที่เหมาะสมนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราออกแบบ เลิศหรูมากเกินไปเนี่ยแต่ถ้างบมันไม่ตอบโจทย์กับเจ้าของบ้านเนี่ยครับมันก็จะทำให้โครงการเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้ พอสถาปนิกเนี่ยครับ ออกแบบโครงการเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยวางผังขนาดห้องที่ดินอยู่ตรงนี้วางที่จอดรถแบบนี้เข้ามาเป็นห้องครัวแบบนี้ มีห้องน้ำแบบนี้ห้องน้ำ2ห้อง3ห้องอะไรก็วางโครงการมีไอเดีย เฉิดฉายเลย พอเราทำแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยครับในทีมงานของเราเนี่ยก็จะมีวิศวกรโยธานะครับที่จะเข้ามาช่วยเราเนี่ยคำนวณโครงสร้าง ว่าเสาตรงนี้ที่เราวางมาเนี่ยครับมันสามารถรับน้ำหนักของชั้น 2 ได้จริงไหมหลังคาที่ใส่มาเนี่ยครับมันสามารถยื่น แบบนี้ได้ไหมขนาดเหล็กเนี่ยมันสามารถเป็นแบบนี้ได้ไหมอย่างเช่น สมมุติเนี่ยหลังคาที่เรายื่นยาวๆมากๆเนี่ยครับวิศวกรก็จะมาช่วยเราคำนวณ เวลาวิศวกรคำนวณเนี่ยครับเขาก็จะดูพวก dead load นะครับพวกน้ำหนักคงที่อย่างเช่นพื้นเนี่ยฮะพื้นบ้านของเราเนี่ยเรียกว่า dead load นะครับแล้วก็ live load ก็เป็นพวกน้ำหนักจรนะครับพวกโต๊ะเก้าอี้คนเดินอะไรพวกนี้ฮะเขาก็จะคำนวณแล้วก็ใส่เหล็กมานะครับใส่เหล็กใส่ปูน ใส่เสาเรียบร้อยหมดแล้วเขาก็จะเขียนแบบออกมาแล้วก็มีรายการคำนวณออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสถาปนิกกับวิศวกรเนี่ยจะแบ่งงานกันแบบนี้เนาะแต่เสร็จแล้วเนี่ยครับมันจะมีอีก 2ตำแหน่งก็คือวิศวกรไฟฟ้าสุขาภิบาลสำหรับบ้านเนาะ วิศวกรไฟฟ้าเนี่ยครับเขาก็จะอาจจะวางตำแหน่งของบ้านตำแหน่งของไฟบ้านคำนวณ load วางตัวพวกลูก circuit อะไรพวกนี้ครับว่าเขาจะ balance circuit แบบไหน balance phase แบบไหนนะฮะแล้วก็กำหนดตำแหน่งเนี่ยอาจจะมาจากสถาปนิกปูไอเดียไว้ว่าอยากให้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็แบ่งเฟสไฟฟ้าให้อยู่ทางแบบนี้ชั้น 1 ใช้แบบนี้ชั้น 2 ใช้แบบนี้อะไรเงี้ยครับบางทีสถาปนิกเนี่ยจะเป็นคนไกด์ไอเดียแล้วก็วิศวกรก็จะมาช่วยตบ ในไอเดียของสถาปนิกเนี่ยครับให้เข้ารูปเข้ารอย แล้วก็ทำมาเป็นแบบก่อสร้างเหมือนกันเลยครับกับสุขาภิบาล ตัวงานสุขาภิบาลเนี่ยมันก็จะพูดถึงท่อประปา ท่อน้ำเสียน้ำดีน้ำทิ้ง ไปลงถังแซดไปลงบ่อบำบัดตั้งแต่มิเตอร์น้ำเข้ามาเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะไปถังเก็บน้ำก่อนพอถังเก็บน้ำเสร็จเราก็จะติดปั๊มพอติดปั๊มเสร็จเราก็จะดูดปั๊มเข้าไปในบ้านอะไรประมาณนี้ครับในการทำงานร่วมกันระหว่างสถาปนิกและวิศวกร พอพูดถึงตรงนี้แล้วครับเราก็ไปพูดถึงว่าถังเก็บน้ำในบ้านเราเนี่ยเนาะบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าถังเก็บน้ำบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับเราห้ามติดปั๊มเนี่ยจากสาธารณะเนี่ยเข้ามาเลยนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยมาปรึกษาว่าเอาปั๊มเนี่ยสามารถบ้านแถวเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านมันค่อนข้างเยอะมันแย่งกันใช้น้ำเยอะหรือว่าประปาอาจจะแบบฟีดมาไกลไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยก็แก้ปัญหาโดยการติดปั๊มเนี่ยแล้วก็ดูดน้ำจากสาธารณะเข้ามาเลยอย่างนี้บอกได้เลยนะครับว่าผิดกฎหมาย เวลาเราทำพวกระบบสุขาภิบาลเนี่ยครับ เราต้องต่อมิเตอร์เนี่ยมิเตอร์น้ำเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีวาล์วตัวหนึ่งที่เรียกว่า check valve หรือว่าภาษาช่างเนี่ยเขาเรียกว่าวาล์วกันน้ำย้อนไอ้ตัววาล์วตัวเนี้ยครับน้ำเขาวิ่งเข้าได้แต่เขาจะวิ่งออกไม่ได้มันเหมือนมันเป็นฟันเฟืองที่แบบล็อกไว้อยู่พอเวลาน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับมันจะมาถูกเก็บไว้ในแท้งก่อน แท้งก็คือจะเป็นแท้ง PVC เป็นแท้ง UPVC หรือว่าเป็นแท้งคอนกรีตอะไรก็ได้แต่เป็นแท้งน้ำเก็บไว้ไอ้แท้งน้ำเนี่ยครับเขาจะเก็บไว้ปุ๊บเนี่ยเขาจะติด ปั๊มน้ำไว้หลังจากแท้งนะครับพอเวลาเราใช้น้ำเนี่ยปั๊มก็จะทำงานแล้วก็ดูดขึ้นไปแล้วเขาก็จะต่อระบบบายพาสไว้เผื่อเวลาถ้าสมมุติว่าวันหนึงเนี่ยปั๊มมันเกิดมีปัญหาแล้วก็สามารถถอดปั๊มแล้วก็เปิดบายพาสให้สามารถเข้าไปใช้ได้เลยแต่น้ำก็จะอาจจะเบากว่าที่รับจากปั๊มนิดนึงอันนี้ครับก็เป็นการติดแท้งน้ำกับปั๊มน้ำนะจากสาธารณะอย่าไปติดปั๊ม เวลาปล่อยมาอย่าเพิ่งไปติดปั๊มนะครับมันผิดกฎหมายเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆเนาะสำหรับไอเดีย การทำงานระหว่างสถาปนิกและก็วิศวกรนะครับก็เลยพูดเลยไปถึง เรื่องของการติดปั๊มการเก็บน้ำในบ้านเนาะ